เล่นเปียโนช่วยพัฒนา IQ เด็กได้จริงไหม คำตอบที่คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้ คุณเคยสงสัยไหมว่าการให้ลูกเรียนเปียโน นอกจากทำให้เขาเล่นดนตรีเป็นแล้ว มันช่วยพัฒนา IQ ได้จริงหรือไม่ งานวิจัยระดับโลกหลายชิ้นยืนยันว่า ใช่ การเรียนดนตรี โดยเฉพาะเปียโน ไม่ได้แค่ทำให้เด็กเล่นเพลงไพเราะ แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อสมองของพวกเขาในแบบที่คุณอาจคาดไม่ถึง ทำไมเปียโนถึงกระตุ้น IQ ได้ 1. สมองสองซีกทำงานพร้อมกัน การเล่นเปียโนต้องใช้มือซ้ายและขวาพร้อมกัน ทำให้สมองซีกซ้าย คือการคิด วิเคราะห์ ตัวเลข ภาษา และสมองซีกขวา คือความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ จินตนาการ เชื่อมโยงกันอย่างแข็งแรง 2. พัฒนาความจำระยะสั้นและระยะยาว เด็กที่เรียนเปียโนต้องจำโน้ตเพลง จังหวะ และการเคลื่อนไหวนิ้ว ส่งผลให้ความสามารถด้านการจำในวิชาอื่นๆ เช่นคณิตศาสตร์และภาษา ดีขึ้นตามไปด้วย 3. เสริมสมาธิและการจัดการเวลา การซ้อมเพลงต้องใช้สมาธิสูงและวินัย เด็กจึงเรียนรู้จะโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ยาวนานขึ้น และรู้จักแบ่งเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ 4. กระตุ้นความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ การเล่นดนตรีช่วยให้เด็กเข้าใจอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น ซึ่งสัมพันธ์โดยตรงกับความฉลาดทางสังคม และการปรับตัวในอนาคต งานวิจัยสนับสนุน นักวิจัยจาก University of Toronto พบว่าเด็กที่เรียนเปียโนเพียง 9 เดือน มีค่า IQ เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 7 คะแนน เมื่อเทียบกับเด็กที่ไม่ได้เรียน การเรียนดนตรีตั้งแต่อายุยังน้อย ยังช่วยสร้างโครงข่ายประสาทใหม่ๆในสมอง ทำให้การเรียนรู้ในวิชาอื่นๆ ง่ายขึ้นด้วย แล้วควรเริ่มเรียนเมื่อไหร่ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าช่วงอายุ 6-12 ปี เป็น Golden Time ที่สมองเปิดรับสิ่งใหม่ได้ดีที่สุด การเริ่มต้นในวัยนี้จะช่วยพัฒนาการด้าน IQ และ EQ ที่ชัดเจนที่สุด แต่สำหรับผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัยก็ยังได้รับประโยชน์เช่นกัน โดยเฉพาะเรื่องสมาธิและการชะลอการเสื่อมของสมอง สรุปแล้ว การเรียนเปียโนไม่ใช่เรื่องของงานอดิเรกเท่านั้น แต่เป็นการลงทุนทางสมองที่มีคุณค่า เด็กจะได้ทั้งความฉลาดด้านโลจิก ความคิดสร้างสรรค์ สมาธิ และทักษะชีวิตที่ติดตัวไปตลอดกาล ถ้าคุณอยากให้ลูกพัฒนาศักยภาพทั้งด้านดนตรีและสมอง กดติดตามช่อง TIGA ไว้เลย เราจะมาแชร์ความรู้ เทคนิค และเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการเรียนเปียโน และการพัฒนาสมองของเด็กทุกสัปดาห์